โอ้แล้วชื่อการเลนแม่งส้นตีนมากเลยมึงผ่านกองเซ็นเซอร์ตรวจจับชื่อยังไงวะเนี่ย เอ้ยอย่า อย่าคิดว่าจะลากกูได้ กูกลัวน่าจะบอกให้อ้าวชิบหายเอ้ย
อ้าว
กูกลัวจริงๆด้วยนะ แล้วยิ่งเพื่อนกูออกไปแล้วกูยิ่งกลัวกว่าเดิมอีก
<laughs>
ฮ่าฮ่า เฮ้ยไม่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 หรอกไม่หรอก ยัง กาเลนมันจะเอากูให้ได้ปะเนี่ยฮะเอ้ย ลี พี่ลีแม่งเอา เออ เอาหน่อยวะเอาหน่อยวะ ยิง
เออ
โป๊ะ <laughs> แม่นยังไงล่ะ โอ้เชิด เฮ้ยเฮ้ย วาร์ปออกเลย <laughs> กูมีแฟลชสำรองไอ้เหี้ย โอ้ยขังจังเลย พี่เวกู อ่าเหี้ยเซ็ต อ่าเหี้ยเซ็ต เออ อืมยิงไปดิ เอสเรียวมันสาย skill poke อยู่แล้วเนี่ยเนาะ ระวังมัน Rider Punch กลับมานะ ชิบหายเลยนะ
<laughs>
เฮ้ย snowball อ่า เออ บ้าว่าบ้ามามาขนาดนี้ อ้าย อ้ายแฟด วาร์ปออก เอ้ย มาแล้วเออต้องอย่างนี้ดิวะ ไอ้
อืม
เฮ้ยไอ้เคียไม่โดนไอ้สัตว์เฉียวนิดเดียว อืม อะไรเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอะไรจากไหนเนี่ย ชิบหายเลย โอ้ โอ้ติด อ่า อ่า เล่นมัน น่าจะโดนเล่นก่อนสภาพ
โอ้ย
เซราด
โอ้ยนิดเดียวรักก็จะตายแล้วอ่ะ
เซราด วิ่งเลยเซราด โดนไหม ไอสัตว์เกือบโดนเอ้าโอเคตายอยู่ <laughs> มีตัวตายอยู่ เอามันให้ได้รักอ่ะ อ่าเฮีย อ่า อ่า อ่าเฮียเออได้อยู่ขอบคุณมาก โอ้โหแล้วกู กู เลือดเหลือหกสิบ
<laughs>
เลือดกูมุ้งมิ้งมากเลยอย่างกับคีปอะ เฮ้ย สโนว์บอล
เหี้ย เฮ้ย
อ้าว ตายซะงั้น เฮ้ย เกือบโดนเฉียวนิดเดียวโอเคกูซ่าต่อได้อีกนิดนึง อุ้ยเชี่ยแรง ตายอยู่เออ ไปเฮียรักมันต้องโดนกูสักทีอะรอบเนี้ย ไม่โดนอีก อันติไม่มีโอเคกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
เออ
เออ โอ้ย โอ้ยโดนเฮียอะไรเจ็บชิบหายเลยเลือดแค่นี้ให้กูตายเลยก็ได้นะ ไอสัตว์ปล่อยกูไว้ทำไมเนี่ย เออ ไม่โดนหรอก กูวาร์ปได้เว้ย เอ้ยอะ เออนี่แหละ เออ ไม่ตาย ชิบหาย หืม แม่งอ่ะ
ใครโดนลาก
ไม่รู้ รู้แค่ว่า ลากโดนลากหัวคมๆว่ะ อ้าว <laughs> มันจับกูทุ่มใส่เซอร์รัสกูขอโทษ ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน Holy shit มันมาดักหลังแล้ว เฮ้ยเหี้ยมันจะเอาใครไปเองนะ
กูอยู่รีซินอยู่ เต็งอยู่ โมกะโอเค
โอเค
โมกาน่าอยู่รอดปลอดภัย
Holy shit กูจะไม่รอดปลอดภัยละมันแฟด มันแฟดมาหา มันเอาอิน เออ อย่างนี้สิวะ เอามึงด้วยการเล่นมึงเออนั่นแหละ ไหนรักไอสัตว์ มึงกดอะไรมาใส่กูฮะเมื่อกี้ โอ้ อ้าว
อ้าว
<laughs> โอเค เรียบร้อยว่ะ
<laughs>
เวน